พระวาจาทรงชีวิตเดือนตุลาคม 2022 พระเจ้าไม่ได้ประทานจิตที่บันดาลความขลาดกลัว แต่ประทานจิตที่บันดาลความเข้มแข็ง ความรัก และการควบคุมตนเองแก่เรา จากบทจดหมายนักบุญเปาโลฉบับที่2ถึงชาวทิโมธีบทที่1ข้อ7พระวาจาทรงชีวิตเดือนนี้นำมาจากบทจดหมายนักบุญเปาโล จดหมายฉบับนี้ถือว่าเป็นการบันทึกชีวิตภายในของนักบุญเปาโล เวลานั้นท่านนักบุญกำลังถูกจองจำในคุกที่กรุงโรม และรอการตัดสินลงโทษ ท่านได้เขียนจดหมายถึงทิโมธีซึ่งเป็นผู้ร่วมงานและศิษย์วัยเยาว์ เป็นผู้รับผิดชอบดูแลกลุ่มคริสตชนที่เมืองเอเฟซัส ข้อเขียนของท่านพูดตักเตือนให้คำแนะนำหลายอย่างกับทิโมธี แต่ข้อเขียนของท่านก็เหมาะกับกลุ่มคริสตชนทั้งในอดีตและในปัจจุบันด้วย นักบุญเปาโลถูกพันธนาการด้วยโซ่ตรวนเพราะการประกาศพระวรสาร ท่านต้องการให้กำลังใจลูกศิษย์ของท่านที่กลัวการเบียดเบียนข่มเหง มีความไม่แน่ใจอันเนื่องมาจากความยากลำบากในหน้าที่และการทดลอง เพื่อให้ท่านเป็นผู้นำที่มั่นคงของกลุ่มคริสตชน แน่นอนมิใช่ว่าเปาโลและทิโมธีจะไม่กลัวความทุกข์อันเกิดจากการประกาศพระวรสาร แต่การประกาศนี้เป็นไปได้ เพราะเราได้รับพละกำลังจากพระเจ้า พระเจ้าไม่ได้ประทานจิตที่บันดาลความขลาดกลัว แต่ประทานจิตที่บันดาลความเข้มแข็ง ความรักและการควบคุมตนเองแก่เรา นักบุญเปาโลต้องการเป็นประจักษ์พยานยืนยันถึงพระวรสาร แน่นอนมิใช่ความเก่งกาจ ความสามารถเฉพาะตัวที่ช่วยประกาศพระวาจา แต่เป็นพระพรของพระจิตเจ้า ความเข้มแข็ง ความรัก และความรอบคอบที่ช่วยค้ำประกันการเป็นประจักษ์พยานแห่งพระวรสาร ความรักซึ่งวางอยู่ระหว่างคำว่า เข้มแข็ง และคำว่ารอบคอบ ดูเหมือนว่าจะช่วยให้เรารู้ในสิ่งที่ถูกที่ควร ความรอบคอบช่วยให้เรามีความฉลาด และเตรียมพร้อมกับทุกสถานการณ์ ทิโมธีและเช่นเดียวกันกับศิษย์พระคริสต์ในทุกยุคทุกสมัย เราพร้อมที่จะประกาศพระวรสารด้วยความเข้มแข็ง ด้วยความรัก ด้วยความรอบคอบ และพร้อมทนทุกข์เพราะพระวรสาร พระเจ้าไม่ได้ประทานจิตที่บันดาลความขลาดกลัว แต่ประทานจิตที่บันดาลความเข้มแข็ง ความรักและการควบคุมตนเองแก่เรา พวกเราเองก็เคยรู้สึกท้อแท้ในการเจริญชีวิตเป็นประจักษ์พยานพระวาจา ในบางสถานการณ์ เราก็ไม่รู้ว่าเราจะเดินหน้าอย่างไร เคียร่าลูบิกได้ช่วยเราให้รู้ว่า ในสถานการณ์เช่นนั้น เราจะได้พละกำลังจากที่ไหน ท่านบอกว่า เราจะต้องสวดภาวนาวอนขอต่อพระเยซูเจ้าผู้ทรงประทับในเรา และท่าทีที่เรามีจะต้องไม่ใช่การปิดตนเอง ยอมจำนน แต่จะต้องเปิดตัวเอง จะต้องเด็ดเดี่ยวในสิ่งที่เป็นหน้าที่ ทำหน้าที่ตามที่กระแสเรียกของเราเรียกร้อง มั่นใจว่าพระหรรษทานจากพระเยซูเจ้าที่ประทับในเราจะช่วยเรา สรุปคือเราจะต้องก้าวออกไป จะเป็นพระเยซูเจ้าพระองค์เองที่ช่วยพัฒนาคุณสมบัติในตัวเราที่เราจำต้องมี เพื่อปฏิบัติหน้าที่ที่เราได้รับมอบหมาย พระเจ้าไม่ได้ประทานจิตที่บันดาลความขลาดกลัว แต่ประทานจิตที่บันดาลความเข้มแข็ง ความรักและการควบคุมตนเองแก่เรา ความเข้มแข็ง ความรัก และความรอบคอบ เป็นคุณธรรมสามประการของพระจิตเจ้า ที่เราได้รับด้วยการสวดภาวนาด้วยความเชื่อ คุณพ่อจัสตินนารี จากประเทศสาธารณรัฐแอฟริกากลาง ถูกขู่ฆ่า พร้อมกับพวกคริสตชนจำนวนหนึ่ง และพร้อมกับชาวมุสลิมประมาณ 1,000 คน ที่หลบหนีสงครามมาอยู่ในเขตวัดของท่าน หลายครั้งพวกหัวหน้าของกลุ่มก่อการร้าย จะเข้าโจมตี เรียกร้องให้ท่านยอมจำนน แต่ท่านพยายามเจรจากับพวกเขา เพื่อหลีกเลี่ยงการเสียเลือดเนื้อ วันหนึ่ง กลุ่มก่อการร้ายเข้ามาอีกพร้อมกับน้ำมันเบนซิน 40 ลิตร ขู่ว่าจะเผาพวกเขาทั้งเป็นถ้าไม่ยอมมอบพวกมุสลิมให้พวกเขา คุณพ่อจัสตินเล่าว่า พวกเราคริสตชน เพิ่งถวายบูชาขอบพระคุณจบลง และผมนึกถึงเคียร่าลูบิก และถามตัวเองว่า หากเคียร่าตกอยู่ในสถานการณ์แบบนี้ เธอจะทำอย่างไร เธอคงจะต้องยอมมอบชีวิตให้ พวกเราจึงได้ปฏิบัติตามนั้น พอจบบูชาขอบพระคุณ ก็ได้รับโทรศัพท์ที่เราไม่ได้คาดคิด กลุ่มทหารของแอฟริกันยูเนียนกำลังผ่านมาที่เมืองใกล้เคียง คุณพ่อจัสตินไม่รอช้า รีบออกไปพบพวกทหาร และนำพวกทหารมาที่วัด พวกเขามาถึงวัด 13 นาทีก่อนเส้นตายที่พวกก่อการร้ายกำหนด เป็น 13 นาทีที่ช่วยไม่ให้มีการหลั่งเลือด Letizia Magri.